ตอนนี้ไม่มีอะไรทำ ผม chai Oschool แล้วก็หลัง เพชรโอสคู
ว่าไง
มัน
ใคร
มีจุกมันเลยอาย วันนี้เหรอจะมาลองปั่นรวมๆกัน อย่างแรก ขนมปัง อย่างที่สองซอสมะเขือเทศ อย่างที่สามกล้วยครึ่งลูก อย่างที่สี่นมอะไรวะ
คาร์เนชั่น
นมเยี่ยอะไรก็ได้เนชั่น ถั่วลิสงปั่นเละ แล้วอันนี้มันเป็นของจากอินเดีย แบบ ใส่แล้วหอมอ่ะ ดูชื่อ เป็นกลีบของดอกกุหลาบ อย่างแรกใส่แม่งทั้งดุนเลย จัดแม่ง อย่างที่สองใส่อะไรกันดี
ใส่
ซอส ซอสเซส ตาฮีกวานไม่เป็น ก่อนไหม
ใส่นิดเดียวใส่นิดเดียวพอแล้วอุ้ยอุ้ย
เยอะหน่อยนะครับ
ใส่อันสองไหม
ซูมดิ นะครับเอาไปทัวร์
เดี๋ยวขนมปังมาอีกแผ่นเนอะซอสเยอะเกินไป
เฮ้ยพออยู่ ทัวร์ใส่ไป กล้วย
ปอกก่อน
ไม่ต้องปอก
ปอกเป็นไหม
ปอกก็ปอก ปอกต้องปอกอย่างช้าๆนะครับ โอเคเนาะนี่ ครับทั้งดุนเลย ลงไปแล้ว อย่างที่สี่ป่ะสี่นมสดคาร์เนชั่น
น้อยใส่น้อย
อย่างสุดท้าย หอมมากลองดมดู หอมป่ะ
นิดเดียว
ใส่แค่1/4ของฝานะครับ
เสร็จ ก็ปั่น
ถึงเวลาแล้วครับ แม่งไม่ได้วะ
ใส่นม
ใส่นมข้นอีก อุ้ยหอม
เฮ้ย
ไม่เป็นไร อยู่ครับ ครับ มันมีคนมา บอกที่อะไรสักอย่าง โอ้
เอางี้
นี่ครับ จะเอามืออัดไปเลยเพชรซูมไปแกหน่อยดิ ผมอัดไปเลย เราทุ่มเทในการแสดงนี้มาก งบนะครับงบก็ประมาณ ต่อให้ตายก็ไม่เกิน100นึงครับ เพราะส่วนมากของใช้ทั้งนั้น <laughs>
แล้ว
แม่งเหมือนขี้เลยดู เบื่อ เอาขนมปังใหม่อันหนึ่งดิ
ขนมปังจ้า
โอ้โคตรเหม็นเลย
ฉีก
อันนี้ขอแนะนำว่าฉีกเพราะตะกี้นี้มันลำบากมากในการปั่น ใส่แม่งหมดใส่เหี้ยอะไรดีมีเหี้ยให้ใส่บ้าง
อย่าอันตราย
ไม่ ใส่เหี้ยอะไรนี่ใส่ไป นมสดคาร์เนชั่นนะครับเพิ่ม อัสดดุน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  ใส่ถั่วหน่อยก็ดี ใส่แม่งไปเลยนะ เปลี่ยนละ มึงกล้าแดกไหมเนี่ย
เดี๋ยวกิน
ฮะ
เดี๋ยวกิน
เราดูจากข้างในนะครับ
อือฮึ
อุ้ย แม่งใส่เหี้ย
โทรศัพท์ใส่ไปด้วย
ใส่เหี้ยเราจับกู
ที่มันขยาย
อันนี้อายุต่ำกว่า32ส่วน4ดูได้นะครับ เรียบร้อย
เดี๋ยวนะ
อย่าเพิ่งถ่ายตอนแดกด้วย เป็นอันนี้ต่อให้ตายแม่งก็ไม่ยอมหล่นมานะ ถ้าหล่นมันมีมืออยู่ ตกลงแดกไม่แดก
ไม่รู้ ไม่แดก
อันนี้แค่ลองทำดูครับต่อไป ครั้งหน้าจะเป็นช็อตใหม่ แดกได้โหดกว่าเดิมสวัสดีครับ
บาย
บ๊ายบาย